ทำอะไรอีกแล้ววันนี้
วันนี้ป้าเก๋ก็จะปรุงรสนะคะ น้ำซุปด้วยผักค่ะ หอมอร่อยด้วยผักนะคะ ลุงต้องลองชิมนะว่าฝีมือป้าเป็นยังไง ดูสิคะขนาดตุ๋นนะคะเนี่ยยังไม่ได้ที่นะคะ แต่ขอบอกว่าหอมอร่อยนะคะ ค่ะ ตอนเรียนแพทย์นะคะ เรียนวิทยาศาสตร์ ป้าเนี่ยสู้เขาไม่ได้นะ อยู่กลางห้อง แต่ถ้าบอกว่าเรียนคหกรรมหรือเรียนทางด้านอาหารโภชนาการนะ ขอบอกว่าป้าที่หนึ่งนะคะอุ้ยไม่อยากคุยเลยค่ะนะคะ ตอนเรียนแพทย์แผนไทยนะคะ บัณฑิตแพทย์แผนไทยป้าคือเอ่อชอบปรุงอาหารค่ะ เราต้องทานอาหารให้เป็นยา ทานอาหารด้วยเมนูหลากหลายนะคะ เพื่อประโยชน์ของร่างกายค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วิธีการทำน้ำซุปนะคะ ไม่ต้องใช้กระดูกหมูนะคะ แต่หอมรสชาติอร่อยมาก มาดูวิธีการทำแล้วก็ส่วนผสมกันเลยนะคะ ผักของเรานะคะก็จะมีเห็ดหอมสดค่ะ บล็อคโคลี่นะคะ ป้าจะใช้นะทั้งก้านแล้วก็ดอกด้วยนะคะ ไม่ตัดทิ้งค่ะ มันฝรั่งค่ะ แครอท เห็ดหอมสด ฟักทองนะคะ ป้าก็จะไม่เอาเปลือกออก บางชิ้นก็จะเอาเปลือกออกนะคะ ป้าชอบทานเปลือกมันมีวิตามินสูงค่ะ แล้วก็ผักข้าวโพดอ่อนนะคะ กระหล่ำปีค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ สามเกลอค่ะ พริกไทย กระเทียม รากผักชี ลูกผักชี แล้วก็ ก้านคื่นฉ่ายค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ ป้าก็จะเอาก้านผักชีนะคะ ใส่ฟิลเตอร์ ทุกอย่าง เรามันจะได้ไม่ลอยนะคะ จะได้ไม่ต้องตัก ปิดให้เรียบร้อยค่ะ ใส่ลงไปเลย จากนั้นนะคะ ตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้เลยจ้ะ เราจะมาปรุงรสด้วยซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ตามด้วยน้ำมันงาค่ะ ดอกเกลือค่ะ ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ ยังไม่เดือดนะคะ หอมกรุ่นแล้วค่ะ เพื่อนๆค่ะ เราไม่ต้องง้อนะคะ กระดูกหมูน้ำซุปจากผักนะคะ ก็หอมอร่อยแล้วก็นัวได้ด้วย ป้าก็จะตุ๋นต่อไปนะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีค่ะ ค่ะ ป้าก็จะต้มแห่โกเช่านะคะ แล้วก็น้ำขิงค่ะ เราก็ตักไปใส่น้ำซุปนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็รสชาติจะนัวยิ่งขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำซุปนะคะ แห่โกเช่าค่ะ แล้วก็น้ำขิงนะคะ ทำให้ความเข้มข้นของน้ำซุปของเราอร่อยมากขึ้น สมุนไพรแห่โกเช่านะคะ จะช่วยเรื่องของการ ท้องอืดนะคะ ปรับสมดุลในร่างกายค่ะ มีประโยชน์มากมายนะคะ คนจีนหรือว่าคนเกาหลีนะคะ ชอบทำนะคะ น้ำซุปเนี่ยใส่ดอกโกเช่าไปด้วยค่ะ ค่ะ ดอกแห่โกเช่านะคะ จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ แห่กูเช่าหรือว่าแห่กูเช่านะคะ เป็นสมุนไพรค่ะ มาจากเกาหลีแล้วก็อเมริกาเหนือนะคะ ป้าก็จะมีติดบ้านไว้เป็นประจำทานเป็นชานะคะ แล้วก็มาปรุงรสอาหารค่ะ หาซื้อได้นะคะ ตามร้านขายยาแผนโบราณค่ะ
เสร็จเรียบร้อยตักใส่ชามเสิร์ฟเลยค่ะ หอมหวานอร่อยจากผักนะคะ ใครอยากจะลดความอ้วนนะคะ ทำเมนูนี้นะคะ รับประกันลดน้ำหนักได้แน่นอนค่ะ